สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะ พี่น้อง อ่า มื้อนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะ พอดี อ่า เป็นวันว่างนะคะกับพอดีมื้อนี้เป็นวันที่สิบเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบก็ว่างอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้บอสมีถ่ายงานชุดไทยนะคะ นุชสิกลับมาช่วงบุระประมาณเที่ยงบ่ายๆของมื้ออื่นนะคะ มื้อนี้ว่าสิพ่อมาส่งแต่ว่าคุณพ่อเอารถไปเคลมนะคะ ก็เลยให้อายมาหับ แต่ว่าตอนนี้นุชก็ไปส่งอายอยู่ บ้านหมู่เราก็เลยเอารถเรามานะคะ เอ้าไม่ได้ใส่นี่
สวัสดีค่ะมือเปียก
มือเปียกล้างเนียง ก็เลยมาซื้อของกลับไปกินที่บ้านนะคะ สิกินแจ่วฮ้อนนะท่านพี่น้อง กินแจ่วฮ้อนนะคะ ก็เลยมาซื้ออ่าวัตถุดิบกันนะคะ มาซื้อวัตถุดิบจะกลับบ้านนะคะเลยซื้อข้าวแลงไปฝากซื้ออาหารไปฝากป้านำนะคะ พ่อกับแม่ก็สิกินแจ่วฮ้อนนำนุชนี่แหละเอาคือสิมาลองกองแกงเป็นยังนี่
อืม
เหนื่อยอะไร ตื่นตั้งบ่ายสอง โปกเลยนี่พอเปลี่ยนคือตื่นบ่ายสองพี่น้องจะว่าตื่นสายว่าเห็นดอกพี่น้องนอนแจ้งนะคะ เมื่อคืนนี่นอนแจ้ง เพราะว่าอาจจะมีปาร์ตี้เมื่อคืนนี้ปาร์ตี้นิดนึงนะคะ เอา ถ้าจังสีคือยังมาหน่อยนี่
ตุ่ม
อืมโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนกลับบ้านไปถ่ายกับอีพ่ออีแม่ให้เบิ่งนำ กับเด็กๆเบิ่งนำนะคะ โอเค กลับบ้านกันเลยจ้า ก็สิได้มีผักนะคะซื้อผักแล้วก็ตัวเล็กเพิ่นซื้อกุ้งนำซื้อกุ้งอันนี้ลูกชิ้นไปฝาก อ้ายฝากเฮียมาสั่งแล้วก็ เขา ก็จะเป็นอาหารนะคะ ก็จะมีพะโล้แล้วก็ อ่า ต้มข่าไก่แล้วก็ต้มจืดอันนี้ไปฝากป้านะคะ อันนี้ไปฝากป้าเพราะว่าอ้ายแล้วมาหาก็เลยซื้อไปฝากป้านำ อันนี้ก็ฝากแม่ แม่เราบ่ค่อยกินเผ็ดอันนี้ก็เป็น แจ่วฮ้อนนะคะพี่น้องมีแจ่วฮ้อนด้วยแจ่วฮ้อนสี่ชุดนะคะ โอเคค่ะเราพร้อมเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ถึงบ้านนาแล้วนะจ๊ะแต่ว่าทางออกมาบ้านยายนางเละมากเลย
ใส่ ตั้งแต่ที่หน้าพี่มีขาเนี่ยโยกกับที่ฟ้าขึ้น
หาอย่างกันนะ
โยกที่ฟ้าขึ้น เออมันจะหนีบหนีบที่นั่นเนี่ยสีเหลืองเนี่ยเออนั่นแหละได้บอลื่นลื่นบ่
ทุเรียน ทุเรียนเอาอยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ
เอาลงที่ลูกอันโต๊ะกับอันนี้เออเอาลงเอาลงเออ
บ้าจะเหมือนแต่งหน้าแบบชำ
ฮะ
บอเหงื่อออกเอา
แต่งหน้าแบบฉ่ำนะเจ้า
ใคร สวยเนาะ
เอาคือเห็นนั่นหงบินแท้ เฮียว่าเฮียจะชำเฮียไปทำมา
ทุเรียน
ดีใจหลายเห็นเขาดีใจหลาย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะนี่ล่ะเตรียมเสบียงพี่น้อง ตอนนี้ถึงแล้ว แต่ว่าอีพ่อบ่ทันมาอีพ่ออันไปสีดยางัว
แม่นเป็นอย่างนี้ อ้วน
มันเป็นสังกะตังหรือเปล่า รู้จักสังกะตังไหม
ไม่รู้มันจะไม่จะไม่แต่บวชแล้วมันบ่าย
นั่นมันอีหยัง
<laughs> ตัวใหญ่แห้งทุเรียนกับตัวใหญ่แห้ง ที่หน้าท่านี่
ใครก่อน
หลานสาวเป็นสาวแล้วอีบ่โดนก็อาจสิมีสามีหรือเปล่าก็บ่รู้บางหันผู้บ่าวแตกบึ้มบึ้
อ๋ออย่าเหยียบจิล่ะ
ที่หน้าเอาเนี่ยเอาในลูกเก็บแม่เก็บบางอย่างแม่เนี่ยอันนี้ยังฝาที่เอาคืน
มอยู่ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมากินแจ่วฮ้อนกันนะจ๊ะ
ที่หน้า ตรงตรงนั่ง
เตาพี่น้องเตากระทะมันนั่นฮ้อนบ่ทัน
จงไอ้พ่อกินน้ำแม่ลูก ยังบ่ตัวเล็กจงไอ้พ่อกินน้ำแม่ล่ะ
เอาตักเลยอ้วน
โอ้ยายจะเบิ่งหม้อ
เออจงไอ้พ่อกินน้ำแม่เรา
ตักตั้งบัตรจ้ะ
เบิ่งหลาย
กำลังมา
อ้วน
นึงไม่กินเบิด
เรากำลังมา
ไป
เรื่องของเราเรื่องของท่าน
เอิ้นอ้วนบาดเดียวติงบ่ทุกคนเอาโลดดิ
ตระกูลไงเนาะตระกูลนี่ตระกูลไง
บอกให้
แซ่บบ่เธอไอ้เพิ่นตำเพิ่นตำหยังก่อนตำกุ้งสดเบิด
คือเขา
เบิดตัว หัวเขาเนาะ
เสือบอกค่ะ
ได้กินจักตอน
ขันเท้าเสียงหมอนั่นว่าท่านไหนที่แตกหรอก
กินกินประมาณสามตอนทอดกัน นี่ครับนี่กิน
บ่กินหลายๆเด้อล่ะมันสิเป็นนั่นจอยเด้
มันจะจอยอ่ะ คือแซวน้อง
มันยังติดห่วงอ่ะ
อาลังงับ
หางนั่งเหงือกเลย เหงือดบอ
หางปลาสลิด
คุณแม่ก็ตักให้เพิ่นแล้วแต่ว่าบ่ทันหิวว่าซั่น
อ้วนไปเอา
อะไร
เอาสวยมาก
บ่หยัง
มาตักไปเห็นป่ะ
ผมไว้
ผมอ่ะ
เดี๋ยวจะตักให้คุณพ่อนะจ๊ะ
มันจิ้มบ่แสบเลยมันขมอ่ะเขาหางนั่งเหงือกเลยอ่ะ
โอเคค่ะกันไหนมาแล้ว มาหัดไปต้มมาแบบยั่วๆเลย ตอนนี้ก็ ก็จะกินได้ป่ะเนี่ย แจ่วห่อนรุ่นใหม่ปกติถ้ากินอยู่อ่าถ้ากินอยู่บ้านพักหรือว่าถ้ากินอยู่ร้านก็จะเป็นหมอนะคะ
มีด้วย
แต่ว่ามาหน้าบ่มีหมอนะ
น้องโจพูดเองตัว
เริ่มซื้อหมอมาพี่น้องข้าจะฝ้าวนะคะ
ฮะ
อันนี้คือสิ่งที่ชอบที่สุดเลย อ
ก็บอกไงมาหาไปสิ
ืม
แล้ววันนี้น้ำกรดมาก
เออแล้วก็ประมาณ
เออเขาบอกมาตัว
อร่อยทุกคน
เออเ
เส้นแก้ว
ทุเรียน
ชอบปลาแบบหวาน
ทุเรียนหรือธุระ
ทุเรียนมาผิดทุเรียนใกล้ๆเขา
แซ่บ
แต่ยังไม่รู้เลยเอา
นะ
อันนี้คือเราซื้อมาเพิ่มด้วยนะคะ
เพิ่มมาฝากใส่
ก็ซื้ออ่า เป็นกิโลมาเพิ่มพร้อม
แบบหลายโหลด
อืม
กินอยี่เบิดบ่
ไม่เอาแม่
ฝีมือตัวเล็กต้มเองนะคะ
ตุ่มเลยบอก
แบบ ตามกุ้งส่วนมาก
น้อยหมองไงมัน
ตอนนี้เหลือแต่ หลายถ้วย เพราะว่าเบิดแล้ว
อ๋อตัวอีไม่ใช่ยังไง
โอ้เปียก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 เจอกัน
ชอบกินผักทุกคน
ไม่เปลี่ยนยังไงหมอนึง
ไปใช้กับบัวไปร่ำแล้วบัด
อืม
นี่บ่
เออ
แซ่บ
คนที่คือจ่าย
รักอื
ดู
มผู้อันอันนั้น
ทุกคน อันนี้ไม่ใช่
ถ้า
เรื่อง
น้ำจิ้มเด้
ถ่ายคลิปไปย่ายเด้อ
เพราะน้ำซุปอร่อยที่สุดแล้ว อืมคม แบบแล้วก็น้ำจิ้มแบบ อร่อยมาก
อ๋อโ
อืม
อ๋อ
น
เป็นร้านประจำนะคะทุกคน
รู้
ก็เป็นร้านประจำ ที่กิน คืออะไรวะจิ้มจุ่มลงนี่หลายแห้งแต่ว่า
ถ้ามันขึ้นนั่นเธอไปกิน
ไม่ร้านเดียวที่แซ่บ
แบบบ่
การันตี
มันขึ้น
นั่งก่อน
เอาแสบแสบอ๋อแสบแม่งอยู่
โอ้
เออ
หน้าสดนะหน้าสด
อืม นี่ไงข้าวอยู่ตรงนี้
อุ้ยเบอร์ตี้ก็สวยแท้ลูก
ใหญ่แฮง
พี่น้องข่อยถ่ายคลิปอันนั้นอันน้ำข่อยเนาะเพิ่นหันข้างเขาเพิ่นบ่อยากเห็นอันหน้ากล้องนะ
มันอ้วน
เบอร์ตี้
เบอร์ตี้
เอ้าอ้วนแล้วบ่เบอร์เนี่ย
เบอร์ตี้สวยเอา
รสกุ้งด้วย
อันนี้ซื้อกุ้งมาใส่ต่างหาก
เออ
ซื้อเป็นกิโลมาจากต่างหาก
มีป๊อก
อย่าเซล
จะแซ่บเนาะ
สาธุ
เอา
อันนี้กะเดี๋ยวโดนกลับบ้านนะคะวันนี้เป็นวันว่าง
สา
บอตัว
สา
ก็มื้อนอย่ากลับเลยพี่น้องมื้อนตอนช่วงแรงๆนี่สินะก็กลับเดี๋ยวเพราะว่าบอสมีถ่ายชุด
สามแดง
กินอ่างกินอ่างกินอ่าง
อ่า
บตักกุ้งเนี่ย
ชุดไทย วันเนี้ย อืม
ตักกุ้งเนี่ย
จะสั่งเลย ว่าได้กินข้าวเบิดมื้อไง
พอแล้ว ใส่กระทองเอา
ทุกคนตาแกงปลาไม่ตัวเลยกิน
น้องคนน้องค่ะ
เคยเห็นมากินของกับ
จะแซ่บเนาะ
คนหุ่นดีเขาจะกินแต่ผักกับเส้นนะฮะ
เจียว
เข้าดิ
เอาเบิร์ดตักออกไหมเอา
บ่มี
จะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อันอยู่ให้อยู่หน้าก็มีเสียงกบเสียงเขียดนะคะพี่น้องไม่ต้องแปลกใจนะคะแต่ว่าสิบห้าที่มันมื้อนี้ไปไต่กบอยู่ไต่เขียดอยู่เพราะมาน้ำท่าเมื่อกี้น่ะ หลายแห้งเด่น
ไปด้วยไปไปไป
อันนั้นกระโดดอันกายไฟรถอยู่นะคะ นุชซี่ก็กินอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง กินจอนหมู แม่แกงปลาให้เพราะว่าบอกแม่ว่าแกงปลาใส่ปีกล้วยไว้ให้กินได้ได้ย่ายสั่นแม่เลยแกงไว้ให้เบิดแล้ว กินเบิดถ้วยหนึงแล้วกับทีมงาน อืม อ่ำโซดเนี่ยผม มึงทีมงานเนี่ย
พวกเราทีมงานสอกิน
จอยกิน
จะเบิ่งพี่น้องเบิ่งอันหมอนอันเรียกเบิ่งหมอเจ้าหอนจะเบิ่ง หมอบักไง
หมอวีไอพีเนาะ
มึงสอนเลย
อืม หมอวีไอพีเบิ้ง
มึงสอน
นี่ล่ะวงบ่เป็นจ้อน
พูดอีเดีย
โอ้ยสวยเป็นสวยพี่น้อง
เอา เมื่อวานเนี่ยกินอะไรวะ
เอามากินโชว์ในเบอร์ใส่ขันหน้ามา
เบอร์มันอย่างกล่อง
เอาถ้วยมาใกล้ๆเอาจานมาใกล้ๆ
มันบ่แต่งหน้า มันบ่ยอมแต่งหน้ามันก็เลยบ่เข้ากล่องแม่เอ้ย
ต้องแต่งหน้า
เจ้าหน้าผู้ใดเนี่ย
ฮะ นี่เขา
อืมอืม
แม่เอ้ยคอยแค่ออกเพราะว่ามันจะไล่
บ้านทางไม่มีโควิดเลยพี่น้องมีแต่ทุ่งนา
นี่แต่คนงานเอา
เอา กินโชดในที่หน้า
เอา
อุ้ย
ยังหีเกี่ยวแต่
ว้ายมันสะดิ่งลงอันนี้แทนี่
สะดิ่ง
งง
มันเกิดรุ่นดอกเบิร์ดยำโลด
เอาบ่
จิ้มจิ้มอันนี้ล่ะ
มีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มขมนะคะพี่น้อง
แสบได้น้ำจิ้มอันนี้เนาะแต่อันนี้มันยังไงล่ะ
เดี๋ยวชิมแล้ว
อืม
เข้ามาเข้ามา
มันยังไงล่ะ
เรื่อง
คือบักหอยมือนั้นเลย
เขาบอกกินเลย
บักหอยอันนั้น
โอเคนะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะอันนี้มาบ้านแต่ว่ามาหอดคำก็เลยบ่ได้
แม่นบักหอยอย่างวะที่เขากินอ่ะที่ของแม่
ไปสลี
ถ่ายพี่น้องมึง
เออ
ว่าบรรยากาศท้องในท้องหน้า
กูเงือดบักหอยอย่างคือขม
เขาเป็นยังไงนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่นะคะพี่น้องเอาไว้วันหน้านะคะ จะถ่ายคลิปรีวิวโน่นนี่นั่นนะคะ
ข้าวมันไก่
อย่างที่หน้าท่านนี่
น้องเขาอยากขอบของเนาะ
เราก็จะตบท้ายด้วยข้าวมันไก่นะคะทุกคนเพราะว่า
กินข้าวมันไก่
หิวแห้ง
เอาหายไปเลย
มานำนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนุซี่ ชาแนลนะ พี่น้องขอไปเล่นเฮดคลิปสามหมื่น sub กันเลย สามหมื่น sub ยังไม่ทำเลยนะคะ เดี๋ยวจะมากินอะไรโชว์นั้นก็รอติดตามนะคะ เพราะว่าแฟนคลับคอมเมนต์มาว่า
โอ๊ยมันอย่างถือตีนหลักตีนกระได
อยากให้นุซี่เฮ็ดคลิปกินว่าท่านเป็น
ใช้ขี้มูกมากนะ
สับใส่ลวดสีแกล้งแกล้งน้องแคลดีจะบ่รู้เหมือนกันนะคะ ก็รอดูนะคะ
ลองมั้ง
ขอบคุณ ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ